เรียกได้ว่าทั้งสวยและมากความสามารถจริงๆสำหรับสาวคนนี้นะฮะน้อง Bow Maylada เพราะในงาน The Guitar Max Award เมื่อวานนี้นะฮะเจ้าตัวคว้ารางวัล Star Single Hits of the Year นะฮะจากเพลงแฟนผมน่ารักมาครองได้ และไม่ใช่แค่เรื่องเพลงที่ปังนะครับ เพราะน้องโบมีละครอีก 2 เรื่องที่เตรียมตัวจะ on air ให้ได้ชมกันนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องโลกหมุนรอบเธอ และคุณพี่เจ้าขาดิฉันเป็นห่านไม่ใช่หงส์งานรุมขนาดนี้ไม่แปลกใจเลยนะฮะที่น้องโบสารภาพพร้อมยกมือขอโทษอเล็กธีรเดชนะฮะที่
อ่า
ไม่ค่อยมีเวลาให้ แต่น้องโบก็บอกว่าพยายามหาเวลาให้อยู่นะฮะทริปสงกรานต์นี้
อ่า
ทั้งสองครอบครัวนะฮะจะจูงมือกันไปญี่ปุ่นไปฟังเสียงน้องโบกันหน่อยครับ
ไม่ค่อยค่ะ ขอโทษ
ขอโทษเลยเหรอ
ไม่ค่อยมีเวลาให้เขาอ่ะ น้อยมาก และอยู่วงการเหมือนกันด้วยก็ต้องรู้แหละว่ามันเป็นแบบมันมีช่วงเวลาของมันเราอ่ะไม่มีเวลาให้เขาชดเชย กลับมาเพิ่งเจอกันแค่2 ครั้งเองค่ะ เวลาเจอกันทีเราก็แบบเต็มที่อะไรเงี้ย ดูหนังไปทำนู่นทำนี่วาดรูปประดิษฐ์เครื่องนู่นนี่นั่นทำโมบายทำทุกอย่างที่ทำได้อะไรเงี้ย มีไปเที่ยวค่ะแต่ว่าเป็นทริปครอบครัวช่วงสงกรานต์อยากไปเจออากาศเย็นมากค่ะประเทศไทยมันร้อนมาก ญี่ปุ่น ไปเปลี่ยนบรรยากาศหน่อย ไปทริปสูงวัยใจเกินร้อย
ไม่ค่อยได้ไปกันแบบสองสองจะแบบว่าหนีบครอบครัวไปด้วยตลอดอันนี้มันเป็นความตั้งใจของทั้งสองคน
ก็ด้วยค่ะ ไม่ใช่แค่ครอบครัวบัวกับพี่อเล็ก มีทั้งของเพื่อนพี่อเล็กด้วยอะไรเงี้ยคือแม่แม่เวลาเขาเจอกันเขาก็สนุก มันก็สวีทกันอยู่เรื่อยๆอยู่แล้ว มันไม่ได้แบบ ของหนูมันไม่ได้เยอะอ่ะ มันก็แค่จับมือก็ happy แล้วอยู่ได้กลิ่นน้ำหอมของกันและกันก็โอเคแล้วอะไรเงี้ย
ได้กินยังไงได้กินยังไงดมยังไง
ไอ้บ้าทริปที่แบบสองคนก็จะพยายามหา เพราะว่าเวลาไปสองคนอ่ะ มันดูแบบหายนะดี
น่ารักอ่ะคู่นี้
ใช่
สวยหล่อแล้วก็ฮาทั้งคู่
อืม
รอดูรูปในทริปเลยนะฮะและคลิปวิดีโอว่าจะหวานแค่ไหนมีฮาแน่นอนคู่นี้ครับ
ค่ะ